เอาละค่ะ คลิปนี้เรามาสรุปโปรเจกต์คุณสากันจ้านะคะ เรามาโชว์มาอวดกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มสร้างเลยจ้าแต่ตอนที่ทำพื้นนะคะ ไม่ได้ record ไม่ได้บันทึกไว้เนาะทุกคนเนาะนะ เรามาติดตามดูโปรเจกต์คุณสาหลังจากที่ได้ยินแว่วๆว่าคุณสามีเซอร์ไพรส์มีโปรเจกต์อะไรนะนะคะแล้ววันนี้เรามารวบรวมนะคะ เรามาประมวลภาพนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบกันเลยทุกคนนะคะ เรามาดูโปรเจกต์คุณสาด้วยกันค่ะนะคะ ก็เป็นภาพที่เราบันทึกไว้ในหลายๆวันนะทุกคนนะคะ เอาไว้หลายๆวัน แล้วก็มารวบรวมนะคะ เอามารวมกันในแต่ละวันในแต่ละท่อนในแต่ละส่วนในแต่ละคลิปนะคะ ที่เอามารวมก็จะดูบรรยากาศแตกต่างกันไปเนาะเพราะว่าบรรยากาศที่ประเทศเดนมาร์กแต่ละวันก็จะแตกต่างกันไปจ้ะ บางวันก็ครึ้มบางวันก็ฝนนะคะ เรามาสร้าง ช่วยกัน ดูไปด้วยกันนะว่าคุณสาเขาจะทำโปรเจกต์อะไรนะ นะคะ ตอนแรกนางมีเซอร์ไพรส์นะจ๊ะนะคะ นางมีเซอร์ไพรส์นะคะ ตอนแรกทำเซอร์ไพรส์สั่งของมานะคะะบอกเลยก็แล้วกันไหนๆเดี๋ยวก็รู้อยู่แล้วนะคะ นี่คือบ้านเรือนกระจกที่จะใช้ทำการปลูกผักสำหรับเมืองหนาวเนาะนะคะ ก็เป็นเรียกว่าบ้าน บ้าน greenhouse เนาะนะคะ greenhouse หรือบ้านเรือนกระจกนะคะ ก็จะเอาไว้สำหรับปลูกผักเพาะผัก นะคะสำหรับเมืองหนาวเพราะด้านนอกอากาศมันหนาวนะคะ ก็เอาไว้ในเรือนกระจกมันก็จะได้มีความอบอุ่นเรือนกระจก แล้วก็แดดส่องในตอนกลางวันนี่ก็ข้างในก็จะร้อนนะคะ อากาศก็จะปลูกผักได้ดีนะคะ ในบ้านเรือนกระจกเนาะนะคะ ก็สร้างไปเรื่อยๆนะคะ นี่เราก็บันทึกบันทึกไว้ในหลายๆวันค่ะ วันละนิดวันละหน่อยทุกคนนะคะมาคุณสาก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างอากาศดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะทำวันละคืบสองคืบใช้เวลานานมากพอสมควรนะคะ แต่ที่เห็นนี่คือ drivhus หลังที่สองเลยนะคะ บ้าน greenhouse หลังที่สองค่ะ หลังแรกสั่งมานะคะ นางทำเซอร์ไพรส์ไม่ถูกใจจ้านะคะ ของมาแล้วแม่จ๋าเห็นแล้วแม่จ๋าไม่ชอบเนาะแต่ถ้าดูจากพื้นนะคะ จากฐานที่กว้างๆนะคะ หลังแรกที่สั่งออเดอร์มานะคะ จะเป็นหลังใหญ่กว่านี้นะคะ ตามพื้น เพราะว่าพื้นทำไว้รอสำหรับ บ้าน drivhus หลังแรกนะคะ แต่ไม่ถูกใจค่ะ เลยเปลี่ยนเอาหลังใหม่นะคะ ซื้อหลังใหม่เลยนะคะ ไหนๆก็จะต้องได้ใช้อีกนานๆ เอาให้มันถูกใจก็เลยซื้อหลังใหม่หลังเก่าก็ประกาศขายยังไม่มีใครซื้อเด้อนะคะ ครึ่งราคาใครสนใจติดต่อมาได้นะนะคะ ซื้อหลังใหม่มาก็จะเล็กกว่าหลังเดิมค่ะ ก็ดูจากฐานเดิมนะ ฐานที่ทำไว้รอสำหรับ บ้าน drivhus หลังแรกก็จะกว้างนะคะ อันนี้ก็จะเล็กลงนะ ก็จะเหลือพื้นที่ที่เราปูพื้นยื่นออกมาอีกเยอะเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราเอาตามที่เราแบบว่าพอใจเพราะว่าเราจะต้องใช้มันแม่จ๋าคิดว่าแม่จ๋าจะใช้ชีวิตอยู่กับมันนะคะค่อนข้างจะเยอะหน่อยชอบไปนั่งอยู่ข้างในนะคะ นั่งอยู่ข้างในมันจะได้อุ่นๆเนาะนะคะแล้วก็ พูดอะไรได้ สะดวกสบายนะคะทำไลฟ์ส่งไลฟ์สดทำอะไรได้นะคะแม่จ๋าก็จะใช้ประโยชน์กับมันได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะก็มาช่วยกันตอนนี้ก็ติดกระจกอยู่นะคะนี่นะคะถึงขั้นตอนการติดกระจกแล้วค่ะนะคะก็บางวันแม่จ๋าก็มาช่วยบางวันก็ไม่ได้ช่วยนะคะคุณสาก็ทำวันละนิดวันละหน่อยไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะเนาะ นะคะจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นักปลูกอะไรมากมายหรอกค่ะแม่จ๋าเนี่ยนะคะแต่ก็ อยากจะมีนะคะพอได้ปลูกไว้เล็กๆน้อยๆพอได้แบบว่าเป็นงานอดิเรกสนุกๆเนาะนะคะแล้วก็จะได้ใช้พื้นที่นะคะในนี้เป็นที่นั่งลงนั่งเล่นอะไรบ้างนะคะไปนะคะจิปาถะว่างั้นเถอะนะคะก็ใกล้สำเร็จเรียบร้อยนะคะคุณสาก็ติดกระจกติดอะไรให้เรียบร้อยนะคะ
และแล้ว และแล้ว greenhouse ของเรานะคะ บ้านเรือนกระจกของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้านะคะ เหลือรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่นี่ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะคะ เหลือข้างในเดี๋ยวเราก็จะ เตรียมหากระบะใส่ดินนะคะ มาปลูกผักเนาะนะคะ เรามาดูผลงานกันเนาะ อันนี้ก็เป็นกระจกนะคะ เรียบร้อย อ่า ผนังหลังคาเรียบร้อยมีหน้าต่างนะคะ เรียบร้อยแล้วจ้า นี่ เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย เสร็จสมบูรณ์ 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 ปรากฏว่า คุณสาก็ทำ กระจกแตก ร้าวไปสองบานนะคะ นางก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวก็จะสั่งกระจกมาเปลี่ยนนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เห็นไหม เห็นไหม แตกยาวมานี่เลย นะคะ เรียบร้อย อันนี้เป็นประตู ประตูค่ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์ มีหน้าต่าง นะ หน้าต่างเปิดปิดได้ นะคะ อุณหภูมิข้างใน อุณหภูมิข้างในทุกคน สามสิบสาม องศาจ้า โอเค ขอบคุณทุกการรับชมนะจ๊ะ